ครับวันนี้นะครับก็จะมา พาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ มากำจัดวัชพืชในแปลงอ้อยนะครับ สำหรับ นะครับตัวยาที่ผมใช้ก็คือนะครับ อันดับแรกเลยก็คือคาร์บอนกรีนนะครับ ตัวนี้จะ <coughs> ช่วยในการปรับสภาพน้ำนะครับ แล้วก็แพร่กระจายของยาฆ่าหญ้านะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ จะใช้สองฝาของเขานี้นะครับ สองฝา แล้วก็คน คนให้เขาเข้ากับเข้ากับน้ำนะครับ เพื่อที่จะปรับสภาพน้ำ ครับ ตัวที่สองก็คือทูโฟมีน นะครับ ตัวนี้ขนาดห้าร้อยซีซีนะครับก็จะกำจัด พวกใบกว้างนะครับ แล้วก็ผักปอดหน้า กบขนาดแล้วก็ หนวดปลาดุกนะครับ ประมาณ ห้าร้อยซีซีต่อสองร้อยลิตรนะครับ ครับไฟเดอร์ใช้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่นะครับ นี่ ของบริษัทยูนิไลฟ์นะครับ ครับนี่ก็คือผลงานนะครับที่ผม ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Unilife นะครับ คือ ทูโฟมีน นะครับ แล้วก็ไพเดอร์ นะครับ ฉีดพ่น ฆ่าหญ้าใน ร่องอ้อยนะครับ นี่ผมฉีดได้ นะครับ ได้หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ได้เจ็ดวันนะครับ แปลงเล็กแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ยังไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ ฉีดยังไม่เสร็จ ใครมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ ก็ ใช้ไพเดอร์แล้วก็ ทูโฟมีนของยูนิไลฟ์นะครับ ผลงานก็อย่างที่ท่านเห็น นะครับ